สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มารดสวนกันนะคะ วันนี้ แดดบ่แฮงปานใด แต่ก็ไหลอยู่เนาะเบ๊ะ เหลือแต่มะเขือกับมะพริกบ่ตอนนี้ผลผลิต
หอม
อันนี้ก็ยังโอเคอยู่นี่ แต่เพิ่นบ่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วไง ใบโหระพาก็ยังงามอยู่นะคะ
งามไป เอาไปปล่อยเพิ่นมาเก็บอีกก็
เออ เออ ปล่อย มะเขือยังได้เก็บอยู่ หมดเอามะเขือนี่ละ เก็บทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกะ จะได้กินข้าวหรือเปล่าปีนี้ ใส่ฮอดแล้วบ่ตะกร้า นี่บ่ตะกร้า โอ้ย พี่น้อง ตะกร้าป้าออนเด้อค่ะนี่ น้ำตาสิไหล มีจักตานี่ สามบ่ อันนี้กล้าเด้อค่ะเด้อ กล้านะคะ กล้านะคะ
ไปหว่านไป
อ่ะ
แหน่ มันบ่มีน้ำ โอ้ ว่าสิเอาปุ๋ยมาหว่านมันก็บ่เป็นตาหว่านเลยเนาะ
อ๋อ ถ้าบ่มีน้ำนี่หว่านบ่ได้บ่เบ๊ะ
ก็บ่เลยเนาะ
ตะกร้าป้าออนเด้อนี่เด้อ ป้าออนเด้อ ตานี่แฮงงามบาดนี่
ก็บอกให้มาตัดมันก็บ่ตัด ตะกร้าก็ได้ ถ้ามันบ่ตายแดดมันก็พอแล้วเนาะ น้ำมันก็ไปห้อมอยู่กลางหั่นแหละ
อ๋อ อันนี้เพิ่นบ่ได้หว่าน เพิ่นไปหว่านแต่พุ่น เออ เออ
จังไดก็ยังว่า
ไปหว่านแต่อยู่พุ่นเหรอวะ โอ้ย อันนี้ก็หว่านเบนบ่ขึ้น แม่นบ่นี่
หว่านแต่อันหญ้า อันนั้น
หญ้าบ่อันนี้ ไปเบิ่งเถอะ
ย่างใกล้ๆ งามอยู่
โอ้ย บ่เป็นตาได้กินข้าวดอกปีนี้ ใครแต่ว่าปีที่แล้วยังบ่ได้ขายเด้อค่ะข้าว บ่พอกินก็ซื้อ
มาเบิ่งมื้อนั้นมาอัดไว้ ฝนน่ะบ่ตกจักเทื่อ มันไหลลงไปอยู่กลาง
นี่ตะกร้าป้าออน
สองศอก
บ่มีน้ำเว้ย
มันบ่มีน้ำเนี่ยว่าจะว่าผ่านฝนตกเอาปุ๋ยมาใส่
ถ้าฝนตกลงมานี่ก็หว่านปุ๋ยเด้อบ่เบะ
หว่านปุ๋ยใส่เลย มันบ่มี
หว่านปุ๋ยแล้วก็พร้อมดำเลยเนาะ มันเริ่มยาวแล้ว
กาพันใส่ปุ๋ย ใส่จังใดแล้วมันบ่มีน้ำแห้งกันแต่นี่
อ๋อ ถ้าบ่มีน้ำบ่ได้ใส่บ่ได้
บ่แล้วเนาะ มันก็ตายแล้ว เออ มันหักตกเพราะบ่มีน้ำนี่วะ ฝุ่นมันไปถอนอยู่กลาง ให้เขาก็พอ จะอยากหัวยังวะ จะว่าอยู่มาเลาะบ่นี่ โอ้โห แม่ว่า เอาหัวยังมาผูกบ่ได้ มันคือพวกใหม่เพิ่น ทางกลางคือบ่มี
มันสิกัดกินต้นอัน อยู่ข้างไง
มาสอนมัน ได้ปลาซิวหน่อยหนึ่ง บ่ไปให้ปลาแก้วหมก
หวกบ่มี
ง่ายแก้วบ่มี โอ้ สร้างเกิดเป็นยังว่าคนเดียว
ฝนทิ้งช่วงนะคะ ตอนนี้นะคะ
เอามาวัน
มะข้อมีอยู่บ่นี่ มะข้อ บ่มีหน่วยเนาะ โอ้ แล้ง แล้ง
หัวตะกายนี่ มันหักออกดีอยู่ มันก็ได้
เขาออกอยู่ แต่บ่งาม
ฝนแห้งมีน้ำ เขาก็เอาปุ๋ยมาใส่ อันนี้มันซุ่มอยู่ของเขานี่
ของเพิ่น ของเพิ่นมีน้ำหม่องนอนเด้ น้องสาเพิ่นปล่อยลงมาใส่ไง
เออ
เฮาบ่มีน้องสา พาไปชมสวนข้าวโพดนะคะ บ่คิดว่าสิได้กิน ใกล้สิได้กินแล้วเด้อพี่น้อง นะ ใกล้จะได้กินแล้ว งามแค่โซนนี้เนาะ ตรงนั้นจะเดซมอรี่แล้วนะคะ โอ้ สิได้กินแล้วเด้อ นี่เด้อ บ่แม่น นี่เด้อ พุ้นน่ะ
ก็ได้กินอยู่ละ
ฟักข้าวโพดทั้งนั้นเด้อค่ะนี่
กินเบิดนี่
บ่น่าเชื่อเด้ เฮาปลูก บ่คิดว่าสิได้กิน
ซื่อ
เออ ปลูกธรรมชาติเลย งดอยู่ดอกว่าช่วงแรกๆ เฮาก็มาหดอยู่ บัวหดอยู่ ลุงเพชรก็มาติดสปริงเกอร์ให้อยู่ งามอยู่ งามอยู่ ได้กินหลายเติบอยู่
โอ้ย
จักหน่อยถ้าฝนตกลงมาใส่นี่ก็โอเคนะเบะ
โอ้ย กูจะละ
เบะ ไอศกรีมเบะ เอาล้างมือกินก่อนนี่ อู้ ย่าพากำลังเกือเป็ดเกือไก่ กินแทนข้าวเที่ยงเลยนี่ ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน มือไม้สั่นแล้ว เบะล้างมือก่อนนะนี่
อิหยัง
ล้างมือก่อนกินก่อนนี่ มันสิละลาย เอากินก่อนจังเกลือมันล่ะจังเมื่อ
ห้อยเกลือแล้ว
เกลือแล้วล่ะ เถื่อ
แล้วแล้ว
อันหนึ่งเออ มื้อแลงจังมาเอาเข้าคอกบ่
เอาน้ำตัวนี้ก็คือบ่ไหลบ่ คือบ่ทันได้เต็มอยู่
มันบ่แดดเบ้เอ้ย บ่แดดมันก็บ่ไหลล่ะ ก็ไหลซ้ำนั่นแหละ มื้อแลงจังมาไล่มันเข้าอันคอกบ่
โอ้ย มันก็เข้าเอง
เข้าเอง
ไถแบบนี้ เข้าปิด
เออ มันก็สิเข้าเองมัน ปิดไว้จักหน่อยเหรอวะ ย่านหมา
มันก็เต้นออก มันนี่พากันกัดหญ้าจนว่ามันเป็นประตูเลย
มันกัดหญ้าออกบ่ หมากบวบไง เอาไปอันนี้เบ้ เอาไปแกง แกงอันนี้มัน กินใส่มัน หมากบวบไง ไปนั่งกินเบิดจังเมือ
ก็จะกลับมาใส่
แซ่บบ่เบ้
แซ่บอยู่
กินเสร็จเราก็จะกลับบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ